สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง AI นะคะ คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันเป็นเครื่องมือที่แบบช่วยเราได้เยอะมาก เพิ่มประสิทธิภาพสุดๆเลย
ใช่ครับ ช่วยได้จริง ๆ แต่มันก็อาจจะมีต้นทุนแฝง หรือความเสี่ยงที่เราอาจจะยังเออมองข้ามไปหรือเปล่าครับ
นั่นสิคะ โดยเฉพาะเรื่องข้อมูลรั่วไหลเนี่ย วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อย โดยอิงจากข้อมูลหลาย ๆ ที่เลยค่ะ
ครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าเอ่อการรั่วไหลเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมมันถึงเป็นเรื่องใหญ่มากสำคัญมากๆสำหรับทั้งองค์กรแล้วก็ผู้ใช้ทั่วไปเลยโดยเฉพาะในปี สองพันยี่สิบห้า นี้
แล้วก็ที่สำคัญคือเราจะป้องกันมันยังไงได้บ้างใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ
งั้นเริ่มตรงจุดที่อาจจะใกล้ตัวหลายคนแต่ก็น่ากลัวนะคะ ที่เรียกว่า Shadow AI
อ๋อ Shadow AI ครับ คือการที่พนักงานไปใช้เครื่องมือ AI ที่บริษัทอาจจะไม่ได้อนุมัติ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นพวก Chat จี พี ที หรือ Gemini เวอร์ชันฟรีอะไรแบบนี้
แล้วก็เอ่อเผลอใส่ข้อมูลสำคัญสำคัญของบริษัทเข้าไป อันนี้อันตรายมากครับ
ข้อมูลสำคัญนี่คือแค่ไหนคะ แบบยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็อาจจะเป็นพวกโค้ดโปรแกรมที่เป็นความลับของบริษัท ข้อมูลส่วนบุคคล หรือ พี ไอ ไอ นะครับ ข้อมูลการเงิน หรือแบบแม้กระทั่งบันทึกการประชุมลับๆ ก็มีครับ
โห มีกรณีตัวอย่างไหมคะ ที่มันเคยเกิดขึ้นจริง
มีครับ ที่ดังๆ ก็กรณีของซัมซุงไงครับ ที่มีข่าวว่าพนักงานใช้ Chat จี พี ที ช่วยงาน แล้วว่าเผลอใส่ข้อมูลภายในที่เป็นความลับเข้าไป
ๆ อ้าว เหรอคะ แล้วพอใส่เข้าไปแล้วมันมันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมถึงเสี่ยงขนาดนั้น
คือความเสี่ยงหลักๆ เลยนะครับ ข้อมูลพวกนั้นเนี่ย มันอาจจะถูกเอาไปใช้ train หรือสอนโมเดล AI ต่อ
Train โมเดลหมายความว่าไงคะ
ก็คือเหมือนข้อมูลเรากลายเป็นส่วนหนึ่งของความรู้ความจำของ AI ตัวนั้นไปเลยครับ พอมันเรียนรู้ไปแล้วเนี่ย การจะไปสั่งลบข้อมูลส่วนนั้นออก เหมือนลบไฟล์ในคอมแบบเดิมๆเนี่ย มันแทบเป็นไปไม่ได้เลย
อ๋อ ค่ะค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ มันฝังเข้าไปในตัว AI เลย
ใช่ครับ แล้วข้อมูลนั้นอาจจะถูกเก็บไว้ในระบบที่ไม่ปลอดภัย หรือไม่มีกำหนดเวลาลบที่แน่นอนด้วย แล้วที่น่ากลัวอีกอย่างคือ AI อาจจะสร้างข้อมูลนั้นซ้ำออกมาใหม่ได้ ในคำตอบที่มันตอบคนอื่น
ตายแล้ว เหมือนข้อมูลเรากลายเป็นสาธารณะไปโดยไม่รู้ตัวเลยนะคะเนี่ย
ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่ง Gartner เองก็เตือนเรื่องนี้นะครับ เรื่องการใช้ generative AI ข้ามประเทศ หรือใช้กับข้อมูลที่ไม่ควรใช้เนี่ย เขาคาดว่าภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ดเอ่อเหตุข้อมูลรั่วกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะมาจากสาเหตุนี้เลย
โห สี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะมากนะคะ เหมือนระเบิดเวลารออยู่เลย และนอกจากการที่เราเผลอไปป้อนข้อมูลเองเนี่ย มันมีช่องทางอื่นที่เอ่อผู้ไม่หวังดีเขาจะใช้โจมตีผ่าน AI โดยตรงไหมคะ
มีแน่นอนครับ พวกรายงานจาก NIST หรือแหล่งอื่นๆ ก็ระบุไว้หลายรูปแบบเลย ที่เจอบ่อยๆ ก็เช่น prompt injection
Prompt injection คืออะไรคะ
คือการแอบฝังคำสั่งแปลก ๆ หรือคำสั่งอันตรายเข้าไปในข้อความที่เราคุยกับ AI ครับ เพื่อหลอกให้มันทำอะไรนอกเหนือจากที่ควรทำหรือให้มันคายข้อมูลที่ไม่ควรออกมา
อ๋อ เหมือนไปหลอกถามมันเหรอคะ
คล้าย ๆ อย่างนั้นครับ หรือมีแบบ Model Inversion Extraction อันนี้คือพยายามจะล้วงข้อมูลที่ใช้สอน AI หรือโครงสร้างภายในของโมเดลออกมา จากผลลัพธ์ที่ AI แสดงให้เราเห็น
อืม แล้วก็มี Data poisoning ด้วยใช่ไหมคะ ที่เหมือนจงใจป้อนข้อมูลผิดๆเข้าไป
ใช่ครับ อันนั้นคือใส่ข้อมูลพิษเข้าไปเลย เพื่อให้ AI มันเรียนรู้เพี้ยนๆทำงานผิดพลาดไปเลย หรือแม้แต่การสร้าง Deep Fake ที่นับวันยิ่งเนียนขึ้นๆ ก็น่ากลัวครับ
ผลกระทบจากเรื่องพวกนี้มันคงร้ายแรงน่าดูเลยนะคะ
ร้ายแรงมากครับ ตั้งแต่เรื่องค่าปรับมหาศาล ถ้าไปละเมิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลอย่าง จี ดี พี อาร์ ของยุโรป หรือ HIPAA ของอเมริกา เสียหายเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา
เสียเงินโดยตรงก็มีใช่ไหมคะ
มีครับ อย่างกรณี United Health Group ที่มีข่าวข้อมูลรั่วไหลแล้วโดนเรียกค่าไถ่มหาศาลเลย หรือที่สำคัญไม่แพ้กันคือ เสียชื่อเสียง เสียความไว้วางใจจากลูกค้า อันนี้เรื่องใหญ่มากครับ บางทีอาจจะกระทบถึงขั้นอยู่รอดของธุรกิจได้เลย
ฟังดูน่ากังวลจริง ๆ ค่ะ แล้วองค์กรควรจะทำยังไงดีคะ คือจะห้ามใช้ AI ไปเลย มันก็คงไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ เพราะพนักงานก็อาจจะแอบใช้อยู่ดี
จริงครับ การแบนอย่างเดียวมักจะไม่ได้ผล แล้วเราอาจจะเสียเปรียบคู่แข่งด้วย สิ่งที่ต้องทำคือต้องใช้หลาย ๆ วิธีร่วมกันครับ อย่างแรกเลยคือต้องมีนโยบาย มีธรรมาภิบาลหรือ governance ที่ชัดเจน
นโยบายแบบไหนคะ
ก็ต้องกำหนดเลยครับว่า เครื่องมือ AI ตัวไหนใช้ได้ ตัวไหนห้ามใช้เด็ดขาด ข้อมูลประเภทไหนที่เอ่อห้ามป้อนเข้าไปเลย แล้วก็อาจจะต้องมีคณะกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องการใช้ AI โดยเฉพาะในองค์กร
แล้วในมุมเทคโนโลยีล่ะคะ มีเครื่องมืออะไรมาช่วยได้บ้างไหม
มีครับ มีหลายระดับเลย ตั้งแต่เครื่องมือพื้นฐานอย่าง ดี แอล พี หรือ Data Loss Prevention ที่ช่วยดักจับข้อมูลสำคัญ ไม่ให้มันหลุดออกไปข้างนอก
อ๋อ ดี แอล พี ที่คอยสแกนข้อมูล
ใช่ครับ หรืออาจจะใช้พวก Privacy Gateway ที่เหมือนเป็นด่านตรวจ คอยสแกนข้อมูลที่ส่งไป AI แบบ Real Time แล้วก็กรองหรือปิดบังพวกข้อมูลส่วนบุคคลออกไปก่อน
การเลือกใช้ AI เวอร์ชันสำหรับองค์กรโดยเฉพาะ หรือต่อผ่าน เอ พี ไอ ที่ปลอดภัยกว่า ก็น่าจะช่วยได้เยอะนะคะ
ช่วยได้มากครับ พวก Azure OpenAI Service หรือตัวอื่น ๆ ที่ออกแบบมาเพื่อองค์กรเนี่ย มันจะมีการควบคุมที่ดีกว่า แล้วก็เรื่องพื้นฐานอย่างการเข้ารหัสข้อมูล การควบคุมสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลให้เข้มงวด อันนี้ก็ยังสำคัญเสมอครับ
มีเทคนิคขั้นสูงอื่น ๆ อีกไหมคะที่เริ่มพูดถึงกัน
ก็มีครับ เช่น differential privacy ที่ช่วยปกป้องข้อมูลส่วนตัวในชุดข้อมูลใหญ่ๆหรือ adversarial training คือการฝึก AI ให้มันทนทานต่อการโจมตีรูปแบบต่างๆ ได้ดีขึ้น
แต่ถึงจะมีนโยบายดี มีเทคโนโลยีช่วย สุดท้ายแล้วคนก็น่าจะสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คนเนี่ยแหละคือหัวใจเลย การฝึกอบรม ให้ความรู้ สร้างความตระหนักให้พนักงานเข้าใจความเสี่ยง รู้วิธีใช้ AI อย่างปลอดภัย อันนี้สำคัญมากๆ พนักงานคือด่านแรกจริง ๆ ครับ
สรุปแล้วนะคะ AI มีประโยชน์มากจริง ๆ แต่ความเสี่ยงเรื่องข้อมูลรั่วไหล โดยเฉพาะจาก Generative AI เนี่ย มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้ว แล้วเราก็ต้องจัดการเชิงรุกเลย ทั้งเรื่อง Shadow AI การเผลอป้อนข้อมูล หรือความเสี่ยงจากตัวข้อมูลที่ใช้ฝึก AI เอง
ครับ ซึ่งทางออกก็ต้องทำควบคู่กันไป ทั้งเรื่องนโยบาย เรื่องเทคโนโลยี แล้วก็เรื่องคนในองค์กร
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้นอกจากการป้องกันข้อมูลรั่วไหลที่เป็นเหมือนการตั้งรับแล้วเนี่ยคำถามที่น่าคิดต่อไปสำหรับองค์กรคือ เราจะสร้างสิ่งที่เรียกว่าความไว้วางใจที่ตรวจสอบได้ หรือ verifiable trust เข้าไปในระบบ AI ของเราได้ยังไง
ความไว้วางใจที่ตรวจสอบได้
ครับ คือทำให้การปกป้องข้อมูลมันไม่ใช่แค่การทำตามกฎเฉยๆ แต่ให้มันเป็นคุณสมบัติหลักของ AI เราเลย ที่สร้างความมั่นใจ แล้วก็อาจจะกลายเป็นความได้เปรียบในการแข่งขันได้ด้วย เหมือนที่ซาสราดเขาบอกว่า นี่อาจจะเป็นคำถามมูลค่าร้อยล้านเหรียญที่จะตัดสินความสำเร็จในยุค AI นี้เลยก็ได้ครับ
โห เป็นประเด็นที่น่าคิดต่อมาก ๆ เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีครับ